หายขาดหายมิดซีรีมิดอิงติ้งหายแบบ 100% เล็บขบบ่เจ้า ขี้กะตอดหรือไม่ ตาปลาหรือเปล่า มาเอาวิธีภูมิปัญญาไปแก้แบบง่ายๆ แบบหายขาดเลยนะครับ ตักแม่อีหล่า <laughs> ตักเอาเลยนะครับ บักหอย <laughs> ส่วนเอาเลย บักนาวกะเก็บเอา บอกไว้ก่อนนะ บ่แม่นก้อยบักหอยดอก เอาเล็บขบก่อนเนาะ เพราะว่าคนที่เป็นนี่มันเจ็บมันปวดนำร่อง สมมุตินี่เป็นร่องนิ้วเท้านะครับ มันสิเป็น บางคนเป็นหนองออกเหม็นอีกต่างหากนะครับ อันนี้มันเจ็บอีหลีนะครับ ใส่รองเท้าก็บ่ได้ <laughs> วิธีแรกให้ไปหาบักนาว แล้วก็ปูนเคี้ยวหมากนะครับ ปูนที่กินกับหมากนะครับ สีหยังก็ได้ ขาวหรือแดงก็ได้ ผ่าบักนาว ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ปลายมันแหลมๆ นะครับ แหลมๆ แบบนี้นะครับ นี่เลย บัดทีนี้เฮาเอามาจิ้มกะปูนกินหมากนะครับ จิ้มกับปูนกินหมาก พอให้มันติดแค่ปลายแหลมๆ น้ำบักนาวผสมกะปูนกินหมากเท่านั้นแหละ เอาไปแหย่ใส่หม่องที่เป็นเล็บขบของร่องไอ้นิ้วเท้านะครับ ก็สิเสียบคาไว้เลยนะครับ เฮาก็สิให้มันเสียบคาไว้เลยนะครับ อันนี้จักเฮ็ดจักมื้อหนึ่ง จักสองเทื่อ เช้ากะแลง หรือมื้อละเทื่อก็ได้ แค่ปูนกับบักนาวนี่เฮ็ดจัก 4-5 มื้อ เซาแอดแลด <laughs> บ่เจ็บเลยนิ้วเท้า วิธีที่สองแบบภูมิปัญญาแบบหายขาดหายมิดซีรีมิดอิงติ้ง หายแบบ 100% ไปหาบักหอยนา แต่อันนี้บักหอยเชอรี่นะครับ ถ้ามีบักหอยนาแฮ่งดีหลาย แล้วก็เอาบักหอยนานี่ โอ้ มันจูบกันอยู่ <laughs> เบิ่งเนี่ย ตึ๊บ เอาบักหอยนาจักหน่วยหนึ่งจังซี่นะครับ ไปเผาไฟ เผาไฟนะครับ แล้วก็เอาเกลือ ตอนถ้ามันเดือดแล้ว มันฮ้อนแล้ว มันสิมีน้ำฟดอยู่ปากของมันนะครับ แล้วเอาเกลือนิดเดียวมาหยอดลงเท่านั้นแหละ เทใส่หม่องที่เป็นเล็บขบนะครับ อันนี้ครั้งเดียว ขอครั้งเดียว เซาแอดแลด <laughs> อันนี้ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาทำมา อันนี้ดึกดำบรรพ์อีหลีนะครับ วิธีนี้ ตาปลาหรือว่าขี้กะตอดนะครับ อันนี้คนละแบบกันเลยนะครับ ตาปลากับขี้กะตอด ตาปลานี่มันสิออกหนาๆ แบบเป็นออกเจ็บๆ นะครับ ออกถ้าโดนอิหยังเข้าไปตำแน่นี่ ปี๊ด <laughs> สะดุ้งเลยแหละ แต่ขี้กะตอดนี่มันสิออกเป็นตุ่มออกมานะครับ ตุ่มออกมาจากผิวหนังของเฮา อันนั้นขี้กะตอด <laughs> ตาปลา สมมุติว่ามันเป็นอยู่ฝ่ามือหรือฝ่าตีนก็ซ่างนะครับ ขอให้เฮาขุด เอาอิหยังมาขูด ขูดให้ลึกที่สุดเท่าสิลึกได้นะครับ เพราะว่าตาปลามันสิออกเป็นดันๆ นะครับ ออกเป็นแข็งเลยแหละนะครับ ขุดให้ลึกแล้วก็เอาทุบกระเทียมมาโปะ โปะไว้แล้วก็พลาสเตอร์หรืออิหยังมาปิดไว้นะครับ อันนี้เฮ็ดไปจักเป็นอาทิตย์นะครับ ซั่วสิหาย เพราะว่าอันนี้รากมันลึก หรือสิใช้วิธีเดียวกันกะขี้กะตอดก็ได้นะครับ ตั้งแต่กี้ก็สิ ถ้ามันเป็นนำขา นำขา มันสิออกเป็นตุ่มนำขา เฮาเอาอิหยังมาเฉือนพอให้มันเลือดซิบแล้วก็เอาธูปจี้เลย หรือสิเอา ถ่านไฟฉายตากบ เกิดทันกันบ่ล่ะ <laughs> ตั้งแต่กี้ไอ้มันสิเป็นถ่านเก่านะครับ มันสิออกบูดออกเน่าแล้ว มันสิมีน้ำขาวๆใสๆไหลออกมา บีบออกมาใส่ มาแปะเลย อันนี้หาย หายอีหลีแน่นอนเลยนะครับ รวมถึงว่าเอาใส่ยางดอกรักมาอุด มาไอ้ขุดแล้วก็เอายางดอกรักมาทาใส่ บ่ว่าตาปลาหรือว่าขี้กะตอดนี่ก็อยู่บ่ได้นะครับ ไปเบิดแหละพวกนี้ หรือสิใส่ปูนกินหมากกะสบู่มาผสมรวมกันแล้วก็ไปอุดไปแตะก็ได้ จังซี่ก็ง่ายดี แบบบ่ต้องไปเลซงเลเซอร์มันดอก พวกจังซี่เฮาทำได้ บ่ต้องไปสั่งซื้อเขาทั้งนงทั้งเน็ตอีหยังนั่นน่ะ พวกที่ว่าขจัดหูดไฟติ่งเนื้อติ่งหยังนั่นน่ะ แบบเดียวกันนี่แหละ แบบเดียวกันนี่แหละ บ่ต้องไปซื้อให้มันเสียตังค์ว่ะ <laughs> ขอแค่หาและทำกะหายอีหลี หายคือกันนี่แหละ ถ้าบ่หา ถ้าขี้คร้านกะซื้อเอาโลด สวัสดีครับ <laughs>